Good morning สวัสดีค่ะสาวเลยในต่างแดนอังกฤษวิชม Kapiew101 Channel นะคะ เช้านี้ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ โอ้หนาห้องกระตือนนะคะ ห้องกระลุก <laughs> ลุกแล้วเราก็แปรงฟันล้างหน้านะคะ แล้วก็กินชานะคะ แล้วก็ขึ้นรถไปส่งลูกเลยนะคะวันนี้ฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้มฝนตก อากาศบดีนะคะเมื่อ What about yesterday? Yesterday not so bad, isn't it?
It didn't rain yesterday.
Yeah. โอ้รถมันติดเนี่ยมื้อเช้านะคะ รถติด มื้อแลงแม่บ้านก็เฮ็ดงานกลับไปไปเบิ่งว่าแม่บ้านมีงานหยังแหน่กลับมาจากส่งลูกแล้วนะคะกับท่านได้กินข้าวเช้าดอกกินชาชงชามาแม่บ้านสิพับผ้านะคะพับผ้าแล้วก็สิรีดผ้าอาจสิกินข้าวจักหน่อยอยู่แต่ว่าพับผ้าก่อน เป็นล็อตมีประมาณหนึ่งสองสามสามตะกร้านะคะ ตะกร้าใหญ่ๆอาทิตย์ละเทื่อเว้าพื้นมื้อวานนะคะมื้อวานแม่บ้านเฮ็ดอิหยังก็หมูยอว่าซั่นเฮ็ดหมูยอเบิ่งสูตรอยู่ใน YouTube ก็เลยเฮ็ดหมูยอ เอาปั้นอย่างดีพุ่นละเที่ยวนี้บ่ขี้คร้านบ่เอามือนวดเอาปั้นอย่างดีพุ่นละบัดตอนห่อเนี่ยเขาต้องไล่ลมออกดีๆเนาะแม่นบ่ทุกก่อนสิเอาไปนึ่งแม่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดดีมันแตก เนื้อมันเลยบ่แน่น รสชาติก็โอเคอยู่ แต่ว่ามันแตกนะแม่บ้านเลยเฮ็ดสู่อันนูเดิลสู่โซฟีกินโซฟีว่าแซ่บอยู่ว่าซั่น <laughs> เออแม่บ้านเฮ็ดคลิปอยู่แต่มันบ่ success แหมแม่บ้านก็เลยบ่ลงเพราะว่ามันบ่สวยบ่เป็นหยังงวดหน้าเอาใหม่ พับผ้านะคะ พับผ้ารีดผ้าอาทิตย์ละเทื่อบ่อาทิตย์ละอย่าประมาณอาทิตย์ละเทื่อละรีดผ้าพับผ้ากับซักแล้วก็อันนี้ไว้ ชุดทำงาน ตอนแรกนี่ก็ไปทำงานนะคะ เย็นนี้ทำงาน นักเรียนห้องพ่อบ้านนักเรียนที่เขาสิจอยทหารจั่งซี้นะ เขาก็สิมาฝึกกับพวกพ่อบ้านนี่ล่ะ ก็มีนักเรียนผู้หนึ่งติดโควิดอีกแล้วก็ isolate อยู่ดอกก็ล็อกดาวน์ไว้อยู่บ่ได้มามีกับผู้อื่นเขา อีกแล้วสำหรับพ่อบ้านแล้วเลยหยุดมื้อนี้นะคะบ่ได้ไปทำงาน เพราะว่าเขาลดจำนวน staff ลง เพราะว่าเขาลดจำนวนไปติดเว้าง่ายย้านติดแต่ว่าพ่อบ้านเราก็บ่ได้ไป contact บ่ได้ไปสัมผัสมากมายดอกจั่งซี้นะ บ่เลิกบ่แล้วจักเทื่อโควิดอยู่อังกฤษก็แฮ่งกำลังเข้มข้น Great Manchester ก็สิล็อกดาวน์ สิเขาก็ล็อกดาวน์จั่งซี้นะกำลังยากกำลังนี่อยู่เพราะว่า economy เศรษฐกิจจั่งซี้นะ มันผลกระทบหลายๆอย่าง คนก็ตกงาน บ่มีเงินก็สิจ่ายค่าบ้านค่านั่นค่านี่มันก็ยังบิลมันก็ยังเดินหน้าต่อไปอยู่เนาะเพราะว่าบ่แม่นว่าเซาเฮ็ดงานแล้วบิลมันบ่ได้จ่ายจั่งซี้นะ เอาสู้ๆนะคะแม่บ้านจ่มสู่ฟัง เดี๋ยวพับตอนนะคะเดี๋ยวหลายปานใดแม่บ้านสิให้เบิ่งบัดสุดท้ายเนาะ คันอบบ่ทันคันตากข้างนอกบ่ทันก็มีอบอยู่นะคะก็อบทั้งอบไปนำเพราะฉะนั้นมันสิผ้ามันสิเหม็นมันบ่มีหม้องตากนะคะ อบ คันอบคันเก็บต้องพับลงไปจักหน่อยก็ซั่นมันสิย่น เครื่องตากอบผ้า <laughs> รกดีมากเลยนะบ้านนะ อันนี้นะคะผ้าที่พับแล้วก็มีของลูก ส่วนมากสิเป็นของลูกของแม่บ้านพ่อบ้านก็บ่หลายดอกพ่อบ้านเลาก็มีแต่กางเกงในกับถุงเท้า แม่บ้านก็สิเก็บไว้ พับแล้วก็สิถิ้มไว้จั่งซี้นะคะถ้าให้ลูกกลับมาจากโรงเรียนเอาเข้าตู้เองนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะทำการรีดผ้าต่อนะคะ สวัสดีค่ะ ทำการรีดพุงรีดผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีพ่อบ้านอยู่ที่แม่บ้านเว้าสู่ฟังล่ะแล้วว่าเราสิพาแม่บ้านออกไปกินข้าวอยู่ผับ เดี๋ยวค่อยไปนะคะไปนำกัน แม่บ้านเลยสิเฮ็ด น้ำพริกกินกับแซลมอนไว้นะคะกลับมาหาอยากกินเผ็ดๆ อาหารเย็นวันนี้เราจะกิน Indian curry นะคะที่แม่บ้านเฮ็ดไว้แล้วล่ะเขาแช่เย็นก็เลยสิ defrost มื้อแลง แต่แม่บ้านสิเฮ็ดน้ำพริกไว้ก่อน เราก็มีพริกสดนะคะกับวันศุกร์นี่ล่ะว่าสิไปในเมืองพร้อมไปซื้อ พวกของกินอยู่ร้านจีนพวกน้ำซอส เส้นก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้นะมันเบิดแล้ว ว่าสิไปซื้ออันนั้นน้ำบักพริกแห้งไว้ถ้ากิน พริกสดแม่บ้านซื้อมาไว้ก็ซื้อได้ไว้ซื้อเทื่อหลายๆนะคะเทื่อละโลซื้อแล้วก็สิเอาแช่แข็งไว้ มันค่อยบ่ได้เข้าไปดู เพราะว่า เฮ็ดงานลางเทื่อมันก็ขี้คร้าน อาทิตย์หน้าโรงเรียนปิดเทอมนะคะปิดเทอมหน่อยอาทิตย์หนึ่ง ลูกบ่ได้ไปโรงเรียนแม่บ้านก็เฮ็ดงานคือเก่าแต่ว่าเว้นมื้อเฮ็ดเอาเพราะว่าคันบ่ได้นอนก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ายามมื้อแลงมาก็บ่ได้เฮ็ดงานคือเก่า มาเบิ่งหน้าตาแจ่วแม่บ้านนะคะเนาะเดี๋ยวแม่บ้านสิเอาให้เบิ่ง พริก หั่นนะคะมันค่อยตำง่ายเพราะว่ามัน เป็นพริก แช่เย็น ตำมันอันนี้มันบ่อันนี้ถ้าจริงคันเป็นน้ำพริกน้ำจิ้มจั่งซี้เราปั่นก็ดีเนาะแต่ว่าขี้คร้านปั่นแม่บ้านใส่กระเทียมนะคะ ปิดเทอมก็บ่ได้ไปไสค่ะอยู่บ้านคือเก่านี่ล่ะ แต่ว่าสิพาลูกไป กินผัดไทยอยู่ตลาดร้านค้าใหม่ที่เขาเปิดลองเบิ่งจักมื้ออยู่ดอกแม่บ้านสิพาลูกไป ออกนอกบ้านจักมื้ออยู่ จะใส่ ขิงพร้อมนะคะใส่ขิงพร้อม มันค่อยสิหอม เฮ็ดแล้วแม่บ้านสิเอาใส่กล่องไว้นะคะสิ ใส่โคกหน่อยแล้วมันเต็มนะ <laughs> เลยเปลี่ยนมาใส่โคกใหญ่ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ผงนัวลงไปนะคะ ผงนัว แล้วก็น้ำตาลนะคะ บางคนเพิ่นก็ละลายก่อนเนาะละลายน้ำตาล แบบ น้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะ มะนาวนะคะ นี่แม่บ้านสิเฮ็ดเก็บไว้นำนะคะ แล้วสิหั่นแซลมอนเอาเข้าช่องฟรีซช่องตู้เย็นเก็บไว้นำก่อน ตอนเย็นเราจะมาชิมกัน แล้วก็น้ำปลานะคะ ต้องทาให้น้ำตาลมันละลายนำนะคะ <laughs> มะนาวไม่รู้มันจะเปรี้ยวไหม เรากินกับที่แม่บ้านเฮ็ดกินกับแซลมอนของแม่บ้านนะคะ แล้วเข้าตู้เย็นนะคะ แล้วเข้าตู้เย็นซะก่อน แซลมอนนะคะ แม่บ้านกับเอาหนังออกแล้วนะคะ ทำการหั่น แล้วแม่บ้านสิแช่ตู้เย็นไว้นะคะ สิกินก็สิเอาออกมาเพราะว่า จะเอาเข้ากล่องนะคะ แม่บ้านสิเอาเข้ากล่องนะคะ ตอนแลงๆ แม่บ้านก็สิกิน แต่งตัวจักหน่อยนะคะ แม่บ้านสิออกไปกินข้าวข้างนอกกับพ่อบ้าน พ่อบ้านลาวสิพาไปกินข้าวอยู่ผับ <laughs> ไปกันสองลูกบ่อยู่นะคะ ออกไปกันสองคนนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ เขาก็สิมีโปรแกรมโปรโมชั่นพิเศษ 2 for 1 ว่าซั่นนะ ไปเบิ่งว่าได้หยังกินนะคะ ไปกินอยู่ผับ แลงมาค่อยกินข้าวพร้อมกันอยู่บ้านกับลูก ตอนนี้เราอยู่ที่ผับกันสองคนนะคะ มาทานข้าว
Where is it?
This is our lunch. เราไปผับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่บ้านกะ พ่อบ้านลาวพาไปกินข้าว พาไปเลี้ยงข้าวแล้วก็เลี้ยงดื่มนะคะ คุยกันเล่นจักคราว ตอนนี้กลับมาบ้านแล้วนะคะ กับแม่บ้านสิมาพักผ่อนนิดหน่อยนะคะ เย็นนี้ทำงาน <laughs> ค่อยพ้อกันใหม่นะคะ เนี่ยชีวิตสาวร้อยเอ็ดครึ่งวันกับบ๊ายบายนี่แหละ ตอนแลงก็ไปทำงานล่ะค่ะ บ่มีหยังหลายดอก ลูกก็ไปโรงเรียน เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็กลับมานะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ สองเฒ่ากลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะ นอนเบิ่งหนังถ่าลูก <laughs> ก็พ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ